สวัสดีครับคุณผู้ชายต้องการรับไวน์อะไรดีครับ มีไวน์อะไรบ้างครับ นี่ครับคุณผู้ชายขอแนะนำไวน์ Castillo de Diablo นะครับ เจ้าไวน์ปีศาจผลิตจากประเทศชิลีนะครับ เป็นไวน์โลกใหม่ ปริมาณแอลกอฮอล์ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทำจากองุ่นคาร์บอเนโซวิยอง <laughs> กาเบเนโซวิยอง ทำมาจากองุ่นกาเบเนโซวิยอง body เจ้าไวน์ตัวนี้นะครับ medium body ถึง full body ให้ความเข้มข้นค่อนข้างสูง แล้วก็ acidity ก็กลางๆนะครับ ก็คือความเปรี้ยวกลางๆ ในส่วนเรื่องของความ dry นะครับ ความ dry ความฝาด ก็ค่อนข้างสูงแต่ก็ไม่ฝาดจนเกินไปนะครับ และในส่วนของความ fruity นะครับ ความรู้สึกหวานชื่นใจนั้นสูงเลยทีเดียว ทานง่ายครับ โดยสรุปรวมแล้วก็ค่อนข้างไปทาง medium ซะส่วนใหญ่ โอเคไหมครับ taste ไหมครับ ขอบคุณครับ ขอ taste หน่อยครับ การเปิดไวน์แดงนะครับก็ให้กรีดบริเวณรอบฝาก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ ครับในส่วนของการ test ไวน์นะครับ พอบริกรเขาเปิดแล้วนะครับ ก็จะตรินให้ test ว่าไวน์นี้เสียหรือไม่นะครับ สักประมาณนี้ นี่ครับเราจะไปยืนรอ ทีนี้เราก็ทำการ test ต่อไปเป็นการรินแบบ full serve เลยนะครับ ปกติเสิร์ฟปกติ แบบนี้จับแบบนี้ เรียน full serve จับแบบนี้นะครับ นี่ ในส่วนของขวดไวน์ที่ สามารถ full serve ได้นะครับ นี่จะเป็นหลุมอย่างนี้ แล้วมีความฝืด เอาไว้ให้นิ้วโป้งยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เสิร์ฟได้ไหมครับ ไม่หล่น จับได้อย่างถนัด ในส่วนของการจับแก้วไวน์ก็มีอยู่สามแบบนะครับ จับโดยอุ้มมือ หรือว่าจับที่ก้านที่เขาผลิตมากับแก้ว หรือการจับที่ฐานนะครับ จับได้ทั้งสามแบบเลย แล้วแต่ที่เราถนัดนะครับ ไม่ถูกไม่ผิดนะครับ ในส่วนของการ กินไวน์นะครับ ให้เราดมก่อน สัมผัสถึงกลิ่น เขาให้กลิ่นอะไรมาบ้าง เราสามารถดูได้ที่หลังฉลาก เขาจะบอกว่ามีกลิ่นไม้โอ๊กอบ มีกลิ่นแบล็คเบอร์รี่ กลิ่นผลไม้กลิ่นองุ่น คาเบเนชาวิยง ก็ คนไทยก็ไม่ค่อยได้ดมสิ่งเหล่านั้นนะครับ ส่วนผมเนี่ยดมไปปุ๊บ เป็นกลิ่นเหมือนผลไม้หอมๆ แล้วมีกลิ่น คล้ายๆช็อกโกแลต ครับ พอดม อ่ะ ตอนแรกให้มองก่อนนะครับ มองเนื้อ มองเนื้อไวน์ ถ้าเป็นไวน์ full body ถึง medium body นะครับ body ไวน์เนี่ย ก็คือความเข้มข้น มี light body medium body full body อันนี้กึ่งไปทาง medium ถึง full นะครับ ถ้ามีคราบ เนี่ยเราแกว่งแล้ว ถ้ามีคราบน้ำเป็น หนืดๆเนี่ย แสดงว่าแอลกอฮอล์สูง ตัวนี้อยู่ที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี body ที่ medium body ถึง full เลยนะครับ เพราะว่าตัวองุ่นพันธุ์นี้เนี่ย มันให้ความ full body อยู่แล้ว พอดูเสร็จก็ดม ได้กลิ่นอะไรบ้าง จากนั้นให้จิบ พอตอนจิบเข้าไปนี่ ให้จิบขนาด เอ่อ เข้าไปเต็มลิ้นนะครับ ไม่ ไม่ ไม่จิบแบบจิบ อันนี้ ไม่เอา ต้องจิบเข้าไป และให้มันเต็มลิ้น มันจะให้รสอะไรบ้าง ก็ดูหลังฉลาก ให้รสดาร์กช็อกโกแลต ให้รสกาแฟ ให้รส red berry blackberry อะไรก็ตามแต่ครับ นี่ครับคือความพิเศษของการกินไวน์ อมสักพักแล้วกลืน แล้วก็ดูว่า character มันเนี่ย ยังติดลิ้นอยู่ ประมาณ หนึ่ง สอง สาม แปด วินาทีได้ มันยังให้รสชาติที่ลิ้นเราอยู่ นี่ครับ ดู ดม จิบ อมและกลืน ฟินมากเลยครับ ไวน์แต่ละยี่ห้อ แต่ละสถานที่ปลูก แต่ละสายพันธุ์องุ่นจะไม่เหมือนกัน มันเป็นเสน่ห์เป็นศิลปะอย่างหนึ่งครับ ในการกินไวน์ อันนี้คือลูกค้าเราแน่ผมเป็นคนเสิร์ฟโอเคครับ เริ่ม สวัสดีครับคุณผู้หญิง สนใจรับไวน์ตัวนี้ไหมครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับ อันนี้เป็น คาซาริโลเดไดโบนะครับ เป็นไวน์จากชิลี ให้แอลกอฮอล์อยู่ที่ สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่า body ของไวน์ตัวนี้นะครับ นี่ฮะ เป็น medium body นะครับ จนถึง full body ให้ความเข้มข้น และ acidity ก็ให้ความเปรี้ยวอยู่ระดับปานกลาง แล้วก็มีความเทนเทนนินที่ใส่ไปเนี่ยฝาดเล็กน้อยนะครับ กินง่าย แล้วก็มีความ fruity คือความหวานเนี่ย ในระดับสูงเลยทีเดียว พอดื่มเข้าไปปุ๊บจะรู้สึกถึงความสดชื่น แล้วก็ความหวานของแบล็คเบอร์รี่นะครับ แล้วก็ให้กลิ่นของไม้โอ๊กอบ แล้วก็ในตัวของ Vintage ก็เป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับ
ค่ะ
สนใจตัวนี้ไหมครับ
ค่ะ
งั้นลอง test นะครับ
ค่ะ
โอเคครับ ขออนุญาตวางก่อนนะครับ นี่อันนี้คือสมมติว่าเปิดเสร็จแล้ว เดี๋ยวลอง test ดูก่อนนะครับ แกว่งครับ กินครับ กินเลย เป็นไงครับ ตรงนี้ใช้ได้ไหมครับ
ใช้ได้ค่ะ
โอเคครับ งั้น ผม full serve ให้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็จะประมาณนี้นะครับ
หมด